งหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่ค่ะ สร้างท้าวเวสสุวรรณโลหะทองเหลืองสูงที่สุดในประเทศ สิบเก้า เมตรค่ะ ที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันนำพวงมาลัยดอกมะลิไปถวายกราบขอพรองค์พระเจ้าทันใจอายุกว่า ห้าร้อย ปีกันอย่างคึกคัก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดพระธาตุดอยคำที่นักท่องเที่ยวมาอธิษฐานขอพรได้ทุกเรื่อง บางรายค่ะมาแก้บนถูกรางวัลใหญ่ก็เป็นไปตามความเชื่อและความศรัทธา ขณะเดียวกันค่ะทางวัดก็ได้มีการเร่งสร้างรูปหลอดโลหะทองเหลืองขนาดใหญ่องค์ท้าวเวสสุวรรณความสูง สิบเก้า เมตร หรือยักษ์ดอยคำสูงที่สุดในประเทศ หันหน้าไปทางทิศใต้ ขณะนี้ค่ะได้มีการติดตั้งในส่วนของเท้าและขาทั้งสองข้าง และสูงถึงระดับเอวแล้ว โครงสร้างมั่นคงแข็งแรงค่ะ
และทางวัดยังเปิดให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญโลหะทองเหลือง กองทุนละ ห้าร้อย บาท เพื่อนำมาสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ นอกจากนั้นยังเปิดให้จององค์ท้าวเวสสุวรรณตามกำลังศรัทธา และจะมีพิธีสวดพานยักษ์และเทวาภิเษกในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ซึ่งวัดพระธาตุดอยคำตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีตำนานเล่าขานถึงยักษ์ปู่แสะย่าแสะที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ในสมัยพุทธกาลและคอยปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
อืมโอ้ย